ไหน
นี
อู้เก่งจังเลย
่ นมหวานหวาน
เปิดเก่งจังเลยลำแพ
เฮ้ยกินสองขวดเลยเหรอน้ำแพนอ่ะ
น อ
ให้ออืเดียวทำให้
ม
เปิดน้ำ
อืมแม่กำลัง
ไหนใครจะเป็นนางเอกวงหนึ่งวงสอง
อุ้ยนั่น
ไม่เจ็บ
อุ้ยมาเปิน
ไหนใครจะเป็นนางเอกวงหนึ่งวงสอง
อุ้ยหัว แม่ลูกฉัน
เดินหัวฉันตุ
ตัวแต่หัวทั้งตูดเลย
อืม
ไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่เจ็บ
ลำเพลินเอาน้ำ
เอาระเบิดเล่าอุ้ย
นี่ของพี่ นี่จะขวางอ่ะเออเออแจะพะนะแจะพะนะ
อ่า
เอาใครเอาสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
จาม
มาหาลุงโจเลย
เรียนเราประชุมอยู่ค่ะ
ช่วงนี้
แม่
เป็นยังไงบอกมันกลับคนไป
เออบอกแล้วแล้วเรากับบ่ทันได้ว่าจังได๋ลองแต่มาฮอดเนาะ
โอเค
อืมอ่า
แม่นก็ยากบ่ทันได้เว้าอีหยังได้เยอะ
เก่งแท้
ก็ทักบอกแต่มื้อพุ่นล่ะ
เดี๋ยวเราประชุมไอ้แก้วประชุมอยู่บ่
อืม นี่ไง นี่ไง
ประชุมเบื้องหลังบ่
นี่อ้ำบูลำแพนไปกรุงเทพไหม
ไอ้พอดีลุงไทยเอกสารมาเลยดิไอ้ไอ้ไทย
อืม
ไอ้สำเนาไอ้แม่
ไหน
สำเนาเพิ่นอาจจะมาไอ้ที่บ้านนั่นแหละ
ไหน เอ
พอเพิ่นก็อยากขายด่วนนี่ก็เลยมาถาม
อกินนมกินนมเก่งจังเลย โอ้ กินสองอันเลย โอ้ อืม โอ้ย เป็นกาวซะเนาะเรียกแม่สิ แม่
แม่อะไรคะลูก
แม่อะไร ฮะลำแพน
เดี๋ยวไปคุยกับน้องจั่วก็ได้
แม่นแม่นแม่นเราเราประชุมอยู่ค่ะลุง
โอเคโอเคโอเค
เออดื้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 อเราคือกินดูแถน้ำเพิ่นหิวน้ำติ
หิว หนูหิวบ่อืม
เออหนูหิวน้ำเหรอป๊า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 ชื่ออะไร
ป้าป๋าชื่ออะไรคะ
ป๊าป๊าอะไรป๊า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 โจ
ป้าป๋าโจ
อ้ำอ้ำเร็ว เอาอ้ำเร็วไหนเต้น เต้นให้อาดูหน่อยเร็ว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 โอ้ยสตรอเบอรี่ไหม
ให้ฮาวี
เร็ว
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
อี ยางน้ำใหญ่ดีให้อย่าไปโหน อย่าโหน เดี๋ยวมันตก อืม
ตะกี้อะหนูตกอะ
เออ
หนูก็ เลื่อนซับเลยตะกี้หนูลุกแล้วก็โดนหัวตรงนี้อะ
เน็ต
ตกใจเบิด
เฮ้ย
อ๋อแม่เอา
แม่
ใช่ ที่นอนใคร
แม่อันพอดีมากอันค้นหาอันนี้
น้อยดู
ที่นอนลำแพน
ในบัตรอันนี้
โอ้ นี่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 เออ
กำลังแก้อยู่
ขึ้นไปนอนเลย
ผมมันได้ขึ้นไปกำลังแก้
โอ้ยผู้นั้นหูจักความขนาด
เอามาแล้ว
เปิ้นน่ะเอ้
บัตรอันที่ที่
ย อืม
หมายถึงว่าอัน
อืม
หืม
ระบุเมื่อพอดีว่ามันนั่นมีบัตรอัน
เดี๋ยวจะให้ไปดูรูปอะไรนะ
เตรียมที่อัน
เออ
อาจจะ
เดี๋ยวจะมาให้
เออ
แม่ได้แล้วล่ะเพราะหันนี่เพราะหันนี่
ดูรูปอะไร เดี๋ยวจะมาให้ดูรูปอะไรนะ
ได้ได้แล้วนี่ได้แล้วนี่ได้
ลำแพนบอกหวยหน่อยหวย
จ้าแม่อันนี้ได้แล้ว
หวยออกอะไร
จ้า
ได้
หวยออกอะไร
ได้ได้โอ้
หวยออกอะไรออกอะไรคะ
แม่เด็ก
ไหน
หนูดูนี่ดูนี่จะมีอะไรให้ดู
หนู รูปใครมารูปพี่องค์อิงป้าดใครเก็บไว้ เอ
พี่มาหา
อใครเก็บไว้
พี่มาหา
นะ
พี่มาหา
พี่มาหาเหรอ เอามาให้ลำเพลินเหรอ
ไม่ใช่ตะกี้เลย
แม่อันนี้อันอันนั้นบอก
เอาเอาเอา
หกบ่
ได้
จ้าว่าซั่นนักปานใดฉันก็สิเอาขึ้นถือเอาดอก
ไปเปิดใส่
ไปเปิดไฟหรือเอา
เอานี่มันมีของเสียท็อปอยู่นี่
บ่
เสียท็อปมันนั่นเรานับเงินผิดให้เมื่อนั้น
เอา
เดี๋ยวเราสิโอนมาให้
เราสิโอนมาให้เพิ่มบ่
แมน
อันนี้เท่าไหร่ก่อน
มันสองแสนหาว่ามันขาดอยู่แปดหมื่นเรานับให้ผมบ่ได้นับมื้อนั้น
อันนี้มันมันขาดเราโอนมาให้พี่เท่าไหร่
พี่เจ็ดหมื่นแล้ว อันนี้เท่าไรวะแสนแสนแปดว่าลองนับเบิ่ง
อ๋อ อันนี้ของเสียท็อปเนาะ
เออ ผมมันไม่ได้เขียนชื่อก็เลยไม่ได้เอาใส่กับเพื่อน
อ๋อ ได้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 
บีบีบา
เราบอกกลับไปเอาอยู่แต่ว่าอันออกมาแล้วมันก็
บู
ใช่ไหม
บอด ก็เลยเฝ้า
แล้วอันนี้เสียท็อปสิได้นับว่ามันจะปานล่ะ
เออ ยอดโอนเจ็ดหมื่นใช่ไหมวันนั้นอ่ะ
ดีใจหนูขอตากผ้าเขาบีบแต่ให้หนู
หืม
ลูกขอตากผ้าเขาบีบแต่ให้หนู
ใคร
รถสีชมพูน่ะ ไม่ใช่มาอีกบ่
ไหนล่ะจะออกไป
ดูเชยปีใช่ไหมใช่ไหม ไปดูตรงนู้นเนี่ยมาแป๊บเดียว
อย่าออกไป เข้ามา
ไม่ใช่อ่ะ
ใคร คนละคน
อ่ะพี่อ่ะ
คนละ
กลัวอะไร
หือหือ
แม่ปี
หือ
ต
หือู ตัวอะไรนะ
ปีตูปีตู
จัวผี เอ้า
แพ้มันดูนี่
เอาลำแพนทำไมรู้จักผี
ปี
จัวผ
แพ้มานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้
ี จัวไหนผีป้าหนูจักหอดผีหลอก
มานั่งมานั่ง
เอ๊ะเอ๊ะโอ้โอ้ตำพัดลม
อ่า
เอาไปเราเอียกกับน้อง
แม่
เอาใครจะร้องเพลงเพราะกว่ากันเอาลำเพลินกับลำแพนเอา
แล้วเพลงอะไรดีอ่ะ
หนูสาวสู้พี่ลำเพลินไม่ได้
เสียง
พี่ลำเพลินร้องเพลงเก่ง
เสียงอะไรนะแม่มาเสียงแม่
เออมันโดนเดี๋ยวมันโดนตาน้องเออ
แม่
มามา
แพ้เสียง
เสียงคน โอ้ย เสียงอะไรเสียงคนลือ ทุกแรงเศร้า เสียงคนลือ
ปิดคลิปเลยปิดคลิปเลย
เสียงคนรู้ทุกแรงเศร้าอึดอึดนี่ลำแพนเอาอันนี้มาปูทำไมวะ
ปิดคลิปเลย ปูโต
ฮะ
ปูจอน
ฮะ
ใครมา
พี่เดียวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต่อ
อยู่ข้างบน
เอาเสื้อ XL ให้หน่อย ฝากเสื้อหน่อยครับ FC ไอเห็นเนี่ยเข้ากทมว่าเสื้อ ตัวเสื้อ XL เป็นไหน
เบอร์อะไร
XL ยี่สิบตัว
ใช่ใช่ใช่เอเบบี้
นี่ XL เสือนี่บ่
ใช่ครับ
เอ๊ะน้องแพนหวยออกอะไรงวดนี้
หืม
อยากกินโอริโอ
เอ๊ะ อะไรนะอะไรนะ
อะไรนะ เอียด
อะไรนะ
อะไรนะ
อยากกินโอริโอ
เอออยากกินโอริโออะ.
เอานึกว่าบอก